สวัสดีทุกคนเราจะมาเล่นเกม Madness Combat กันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น จบ อี พี หนึ่งนะครับ จะเล่นจบ อี พี หนึ่งเลย คือแบบข้ามไปเลยเนี่ย ไอ้ตรงถังเนี่ย คุณต้องห้ามไอ้นี่นะครับ เนี่ย ต้องห้ามไปนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนไอ้ถังนั่นเลยนะ โอเคครับ ผมก็ได้ฆ่าทุกคนอยู่ตรงถังแล้วนะ โอเค ถ้าเกิดเราผ่านตรงนี้ไปเราจะได้ไปช่วยเพื่อนของเรานะครับ บอกจริงว่าผมจะมาเล่นให้จบ และเกมนี้นะครับ มันจะจำหน่ายอยู่บน Steam ซึ่ง Steam เนี่ย จะเป็นเหมือนกันนะครับ แบบนี้เหมือนกัน อันนี้นะครับกระสุนเรายิงให้หมดเลยนะ โอเค พอมันเห็นแล้วปุ๊บ ให้ให้เรากด ตรงนี้ตลอด โอเค กด ก็ยีต้องยิงกระสุนนะทุกคน โอเค อันนี้มันต้อง กดแบบเร็วๆนะ ไหนขนาดนี้มึงไม่ยอมนะ จุด นี่เนี่ยหักคอตาย มาเลย นี่ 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 นะครับเปิดตัวนี้ก่อนเลย แล้วก็ยิงให้ตาย ยิงยิง ไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือ แล้วตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้ามันมาใกล้เราปุ๊บ ก็แค่ยิง คือตัวเนี้ยมันจะป้องกันเราอย่างเดียวเลย แล้วเพื่อนเราเนี่ย นะ ตรงเนี้ยคุณจะติดใช่ไหมให้คุณกลับไปนะครับ ผม ผมไปดูในคลิปหนึ่งมา มันจะติดแล้วให้แล้วให้คุณกลับไปนะครับ กลับไปทางที่สุดเลยอ่ะ กลับไปทางสุดเลย ไม่ใช่ว่าเรายังไม่ได้เพื่อนแล้วสามารถไปได้เลยนะ คือเราต้องไอ้นี่ก่อน ต้องได้เพื่อนมาก่อน นะครับ เราถึงจะสามารถไอ้นี่ได้ โอเคปะ ไปกันเลย อืม เต็มเลย ทีนี้ผมอาจจะใช้กระสุนเปลืองไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ห้ามติดเลยทุกคน เดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้จบ อี พี หนึ่งแล้วนะครับ จบ chapter วันครับ นี่นะครับ แล้วก็ปลดล็อกที่ที่สองมาแล้วเราก็จะมีไมนัสนะครับ แต่แฮงค์จะไม่ได้ไปด้วยนะครับ และผู้เล่นเนี่ยจะกลายเป็นนี่แทน กลับมาดูในส่วนของเล่นกันบ้างนะครับ มันโอเค มันเริ่ม save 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 มีอะไรเข้ามาหรือเปล่า หรือมันจะไม่มีเลยฮะ อันนี้คือ skill การเกิดนะครับ ถ้าเกิดเราเกิดเป็นเขาก็จะสร้างมาแล้ว
ไม่
อืม
ตายกูไม่ต้องเกิด
โอเคนะครับ ในนี้ไม่มีอะไร แต่ใน Story Mode เนี่ย น่าจะมี Chapter สอง แล้วนะครับ ก็นะครับ น่าจะเป็น อี พี สอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เล่นมานานพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งสามนาทีเลยนะครับ ก็
ลงมาแล้ว
มันต้องใช้เวลามากเลยครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย